สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำร้านที่น่าสนใจในเมืองอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงใกล้ๆกับวงเวียนม้าน้ำนะคะ ชื่อร้านว่าคะนอมจีน ฟังสำเนียงแล้วก็รู้เลยใช่ไหมคะว่าร้านนี้ขายอะไร อย่างที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปนะคะ เราจะเห็นว่ามีทั้งน้ำยา แกงไก่ แกงป่า ไตปลา น้ำพริก หรือแม้กระทั่งแกงปูนะคะ ซึ่งสามารถเลือกทานได้ตามใจชอบ ได้ตามสบายเลยจ้า แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือผักจะอยู่ในตู้อย่างนี้ด้วย ซึ่งจะทำให้พวกแมลงและฝุ่นไม่สามารถเข้ามารบกวนอาหารในตู้ได้ สบายใจไปอีกเปราะเลยนะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนมาบ้านผู้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตก็คือจะมีพวกอุปกรณ์แก้วที่เป็นสังกะสี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตู้เก่าๆ ซึ่งทำให้เราดูรู้สึกว่าย้อนวัยไปถึงยุคสมัยก่อนกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูอาหารวันนี้นะคะเราก็จะทานหมูฮ้องนะคะ แล้วก็แกงส้มซึ่งรสชาติก็ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะทุกคนมาโซยขนมจีนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะโซยให้ท่านดูทุกคนนะคะ แบบยั่วๆกันเลยค่ะ แบบอ๋ออร่อยมาก ผักก็ไม่อั้นเหมือนเคยนะคะ ตามคอนเซปต์คนชอบกินขนมจีนค่ะ
อันนี้ทำเองทุกวันเลยเหรอ
จ๊ะ
ทำเองใหม่ทุกวันเลยเหรอ
ทำมันทุกวันครับพี่ธนุวัฒน์เนี่ย
กะทิ บอกว่าใส่งาอร่อย ให้ดู ไปแล้ว นะ เอาไม่กินก่อน จุ้ง เก่งมาก
มะม่วงแช่อิ่มด้วยนะคะเผื่อว่าอยากกินอะไร
เฮ้ยให้ดีทุกคนเห็นไหม เห็น ชิมเลยนะแบบพม่าฮาเฟลดีมากเลยอ่ะ ให้ดูอันนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะ อร่อย นะฟินไหมฟินไหมฟินไหม อร่อยอร่อย รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ หวาน
ค่ะตอนนี้เราก็ทานกันอิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ขอส่งภาพบรรยากาศแบบย้อนวัยของคนภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ